ต้องถามเขาว่า มีโดนัทน้ำตาลไหมครับ
เขาก็ถามว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ตังค์ตังพอไหมครับ ไปต่อแถวหรอพี่คนนั้นพี่เขาอยู่ต่อแถว
อืออือ รวยรวย วันนี้รวยวันนี้มีสอง มีโดนัทน้ำตาลไหมครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ อุ้ยอุ้ยน่ากินจัง ยับยับยับ น้องดูดีไปหมดเลย ขอบคุณครับ
ชิมซิอร่อยไหม
อันเล็กมากเลยใช่ไหม
ใช่
บอกเปิดได้ยัง
เอาเลย
สวัสดีโดนัทน้ำตาลเหมือนเราไม่ได้เจอกันมานานมาก